สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมีคนไข้โรคหนังแข็งคนหนึ่งนะคะ มาแชร์ประแชร์ประสบการณ์ให้รู้กันนะคะ ว่าเขาป่วยเป็นโรคหนังแข็ง และเขามีความรู้สึกยังไง และตอนนี้เป็นยังไงนะคะ เราไปฟังกันนะคะค่ะ สวัสดีค่ะค่ะแม่ชื่ออะไรนะคะ
รันดอนปิมวรินทร์ค่ะ
ค่ะบ้านแม่อยู่ไหนเนาะ
อยู่อำเภอกุชินารายณ์ค่ะ
อ๋อบ้านอยู่ไกลมารักษาถึงขอนแก่นนะคะแม่เป็นโรคหนังแข็งมากี่ปีแล้วนะคะ
ค่ะ สิบสองปีแล้วค่ะ
สิบสองปีแล้วโอ้ครบรอบหนึ่งพอดีเลยตอนนั้นแม่มีอาการยังไงนะคะ
ค่ะ
ที่เริ่มเป็นโรคใหม่ๆเลยครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกๆคือตัวนี่เนื้อก็จะไอตามผิวหนังนี่เราจะคล้ำจะดำค่ะกล้ามเนื้อก็จะอ่อนแรงค่ะ
อ๋อ อ๋อ
รู้สึกว่าเดินก็ไม่ไหวค่ะ
อืม
ก็มีคนบอกว่าไปรักษาดูที่ศรีนครินทร์ดู เพราะว่า หมอเขาบอกว่าเป็นหมอที่มีหมอเฉพาะทางแล้วก็เชี่ยวชาญด้วย
อืมค่ะ
ก็เลยได้มารักษาที่นี่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนแม่เป็นใหม่ๆแม่รู้สึกยังไงคะ
ท้อแท้ค่ะ
อ๋อท้อแท้
ค่ะ
มันมันเป็นยังไงคะมันรู้สึก ผิวแค่ผิวคล้ำอย่างเดียวทำให้ท้อแท้เลยเหรอคะหรือไงคะ
เห็นเห็นเพื่อนก็เป็นบอกมาดูครั้งแรก นิ้วก็ หยิกงอใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออก็ท้อแท้
อืม
ถ้าเราเป็นนานเราจะเป็นเหมือนเขาไหม แต่วันหนึ่งน่ะมามาพบกับ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะเราเป็นคนอื่นก็เป็นเหมือนกันตำรวจเขาก็เป็น
อ๋อ
ครูก็เป็นพยาบาลก็เป็นเออ
อืมมีเพื่อนมีเพื่อนอ่ามีกำลังใจว่าอย่างน้อยมีคนเป็นด้วยค่ะ
มีเพื่อนด้วยอ่า มี มีเป็นโรคเราเหมือนกับเรานี่เยอะอ่าก็มีกำลังรักกันใจขึ้นมาลูกก็บอกด้วยว่า
ค่ะ
ไม่ต้องคิดเออไม่ใช่มีเฉพาะเรา
อืม ค่ะ
ที่เราไปพบเพื่อน ทุกๆนัดน่ะก็ดูบางคนก็เอออาการก็ดีนะ เออแม่ก็ดู สดชื่นด้วยอ่า
อ๋อเป็นกำลังใจกันและกัน
อ่าเป็นกำลังใจที่กันและกันค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้สิบสองปีผ่านไปแล้วไหนแม่โชว์ให้หน่อยดูสิคะดูมือนะคะไหนดูสองข้างข้างหลังนะไหนหนังแข็งตรงไหนนะไม่แข็งแล้วเนาะแม่เนาะหายแล้วนุ่มแล้วขออนุญาตจับนะคะนะคะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เป็นโรคหนังแข็งนะเห็นไหมผิวก็สามารถนุ่มได้เนาะเห็นไหมคะนะไม่แข็งเลยนิ้วตรงไหนคุณแม่ลองพนมมือเห็นไหมตรงสวยเลยถ้าเราได้ดูแลและรักษาแต่เนิ่นๆนะคะดูแลตัวเองดีๆไม่เครียดนะคะแม่ไม่เครียดเลยเพราะมีกำลังใจจากเพื่อนๆเนาะมาติดตามการรักษาสม่ำเสมอตอนนี้แม่กินยาอยู่กี่ตัวคะ
อืม ค่ะ ค่ะ สองตัวค่ะ
เหลือแค่สองตัวแล้วแรกๆกินเยอะกว่านี้ไหมคะ
ค่ะ เยอะค่ะแปด
เยอะกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะ
ค่ะ
ยาเยอะไม่ได้หมายความว่าเราจะท้อแท้ไม่ได้นะคะเพราะกินยาเยอะเนี่ยมันก็มีส่วนช่วยให้โรคดีขึ้นพอถึงเวลาหนึ่งนะรักษาไปสักระยะหนึ่งคุณแม่ก็อาการดีขึ้นยาก็ลดลงอีกหน่อยจะได้หยุดยานะคะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะให้ให้กำลังใจเพื่อนๆหน่อยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ